นี้พี่เขาน่าจะสมัครให้ใหม่อะ ค่ะไม่เป็นไร พี่เขาน่าจะไอ้นี่ สมัครให้ใหม่ ถ้ามีอะไรสงสัยโทรมาถามได้นะคะ
เช็คเครื่อง iPhone X เปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนแบตเตอรี่เวลา 12:47 เช็คหน้าจอทัชสกรีน หน้าจอทัชสกรีนได้ เพิ่มแสงลดแสงได้ จอมีทูโทน ชาร์จไฟเข้า 1.1 ชาร์จเข้าทั้งสองด้าน สัญญาณซิมขึ้นสองขีด สัญญาณ Wi-Fi ใช้งานได้ ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงใช้งานได้ สั่นใช้งานได้ ปุ่มล็อก ใช้งานได้ สแกนหน้าใช้งานไม่ได้ ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3 test ไมโครโฟน กล้องหลังใช้งานได้ไหม ฮัลโหล 1 2 3 ฮัลโหล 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 1 2 3 test ไมโครโฟน กล้องหน้าได้ยินเสียงไหม ฮัลโหล 1 2 3 ฮัลโหล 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 1 2 3 test ไมโครโฟน กล้องหน้าได้ยินเสียงไหม ฮัลโหล 1 2 3 ฮัลโหล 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 1 2 3 test ไมโครโฟน กล้องหลังใช้งานได้ไหม ฮัลโหล 1 2 3 ฮัลโหล ฮัลโหล แฟลชใช้งานได้ ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3 test ไมโครโฟนบันทึกเสียงใช้งานได้ไหม ฮัลโหล 1 2 3 ฮัลโหล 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 1 2 3 test ไมโครโฟนบันทึกเสียงใช้งานได้ไหม ฮัลโหล 1 2 3 ฮัลโหล ฮัลโหล เซ็นเซอร์ลำโพงบนใช้งานได้
ยกเลิก SMS สิทธิพิเศษ
ลำโพงล่างใช้งานได้ สุขภาพแบต 100% เช็คเสร็จเวลา 12:50 สักคน